อ่าครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ หลังจากห่างหายจากการทำรีวิวไปประมาณสิบปีกว่าๆทุยไม่ถึง <laughs> ก็วันนี้ครับช่อง ironmilk Review นะครับ จะกลับมารีวิวอ่าเป็นอุปกรณ์หมวดหมวดหมวดหมู่อุปกรณ์กาแฟแล้วกัน ช่องผมก็มีรีวิวไม่ยากกี่อย่างนะแบบเกี่ยวกับกาแฟเกี่ยวกับพวก gadget บ้าบอคอแตกเนาะวันนี้กลับมากาแฟครั้งหนึ่งเพราะว่าไปได้ตัวนี้มาครับ นี่ Staresso Discovery สอง ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตรไม่ใช่ ชื่อเหมือนแบบเป็นหนังที่อย่างมีภาคสองอะมันน่าจะเป็นชื่อรุ่นนะ Discovery เนี่ยเป็นเอ่อไม่รุ่นมีรุ่นหนึ่งนะเมื่อไหร่วะจะซื้อมาเป็นรุ่นสองแล้วมันคือเครื่องบดกาแฟไฟฟ้านะครับ ของยี่ห้อ Staresso ก็คิดว่าทุกคนน่ารู้จักจะรู้จักกันดีกับไอตัว เอส พี สามร้อย ไอเครื่องกดกาแฟมือหมุนที่ที่ผมได้เคยรีวิว เคยทำปะวะเออผมก็ใช้เครื่องของเขาอยู่เออนั่นแหละเอาเป็นว่าแกะเลยแล้วกัน นี่ครับด้านล่างก็จะมีบอกว่าทำจากอะไรเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ แล้วก็มีพลาสติก เอ บี เอส แล้วก็มีสแตนเลสที่มีสามอย่างในตัวเดียวกัน แบตเตอรี่ความจุ แปดร้อย มิลลิแอมป์นะครับ น้ำหนัก ห้าร้อย กรัม โอเค ก็บอกสเปค สเปคมอเตอร์ สเปคอลูมิเนียม นี่ครับ ผลิตที่เซินเจิ้นนะครับ Staresso Culture โอเคครับ ก็ห้ามล้างนะครับ ห้ามเอาไปซักนี่ do not wash ห้ามซัก ทุยห้ามเอาไปล้างน้ำเพราะว่ามันเป็น เนี่ย มันเป็นโลหะทั้งหมดเลย แต่มันก็เป็นอลูมิเนียมกับสแตนเลสนะ มันไม่ขึ้นสนิมหรอก แต่ว่าอย่าเสี่ยงเอาไปล้างนะ เปิดแล้วกัน นี่ ถอดปลอกออกมา ตัวกล่องก็ไม่มีอะไรเขียนเลย เป็นลายอะไรก็ไม่รู้เนาะ สภาพเหมือนกล่องอะไรสักอย่างบอกไม่ถูก อยู่ตรงกลางจอยวะลืม mark ไว้ทำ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 อันนี้ดีกว่าชิงโอ้โห นี่ครับ เปิดมาจะเจอ เป็นบัตรรับประกันหนึ่งปีนะครับ นี่ผมซื้อมาจากร้าน Staresso Thailand Official เก็บไว้ เดี๋ยวหาย แล้วก็คู่มือนะครับ นี่คู่มือมันทำสวยวะเหมือนสีมัน Starbucks <laughs> โอเค มีภาษาจีน ภาษาอังกฤษ แค่นี้นะครับ ก็ไม่มีบอกอะไรมาก ก็คือนะขี้เกียจอ่านให้ฟังเดี๋ยวไปอ่านเองเดี๋ยวอธิบายวิธีใช้คร่าวๆให้แล้วกัน ก็มีนี่เป็นถุงไว้ใส่ นี่ก็มีเครื่องนะครับ สีออกจะเขียวๆ อมๆ เงินๆหน่อยวะอุ้ยมันมีน้ำหนักอะเนี่ยตีหัวแตกอะเออ มันเป็นแบบเหมือนไอ้ท่อนบนเนี้ยมันเป็นเหล็กทั้งดุ้นเลยอะอืม แล้วก็ถ้วยกาแฟเป็นพลาสติกนะครับ นี่มีชื่อเขียน Staresso แล้วก็หมุนปลดล็อกด้วยชื่อรุ่นตรงนี้ แล้วก็จะมีแปรงมาให้หนึ่งอันนะครับ เอาไว้แปรงฟันไม่ใช่เอาไว้ทำความสะอาด <laughs> แล้วก็สายชาร์จเป็น ยู เอส บี Type C นะครับ ก็นี่เลย นี่รูชาร์จอยู่นี้ โอเคเอากล่องไปก่อน มาดูหน้าตากันครับ นี่ มันก็จะมีด้านบนนะครับ ก็จะมีปุ่มเปิดปิด นี่เปิดแล้วมีไฟขึ้นนี่ น่าจะเป็นบอกระดับแบตนะ มีสี่ขีด ก็อันนี้เป็นรูชาร์จที่เปิดให้ดูเมื่อกี้ อืมเป็นรูชาร์จที่เปิดให้ดูเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ ข้างๆก็ไม่มีอะไร ก็มีสัญลักษณ์บอกว่าหมุนด้านนี้คือเปิด แล้วก็ใส่กลับเข้าไปเป็นปิด นี่ ก็ ถ้วย ใส่ผงกาแฟที่ ดึงออกมาได้เลย โอ้ยเหี้ย เป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็มียางตรงนี้ มันก็จะ มันก็แน่นนะ ไม่หลุดหรอก ใครไปทำหลุด นี่เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่ข้างบนมี Made in China ครับ ห้าโวลต์ หนึ่งแอมป์ Max Coffee Grinder นี่ ห้ามวัด ห้ามล้าง ห้ามล้าง ห้ามโดนน้ำโดยเด็ดขาด มันน่าจะมีแบตมีมอเตอร์อยู่ในชิ้นเออ ชิ้นนี้แหละที่หนัก เออ มันหนักแบตนี่เอง แล้วก็หัวที่ต่อกับไอตัวมอเตอร์อ่ะ มันจะเป็นหัวหกเหลี่ยมเนาะ โอเคครับ นี่ สภาพ คือเอาไปใช้มาแล้ว แอบเอาไปใช้มาแล้วทีหนึ่ง ไปลองให้ดูก่อนว่าใช้ได้จริงเปล่า <laughs> ก็จะมีนี้เอาไว้ใส่ไอ เม็ดกาแฟเนาะ แล้วก็มันจะเป็นเหมือนแบ่งเป็นสามช่องนี้ไม่รู้เพื่ออะไรเหมือนกัน แล้วก็จะเห็นเฟืองบดกาแฟด้านล่างนะครับ ผมถอดจากจากแบบนี้ไม่เป็นละ เดี๋ยวไปดูด้านล่างกัน ถอดถ้วยกาแฟออกมา นี่ครับ มันก็จะมีคลิกให้ เอาเข้า วิธีหมุนนะครับ ใส่กลับเข้าไปก่อน ไม่งั้นไอไอไอเนี่ย แกนมันไม่ล็อก ใส่ไงวะ เฮ้ย โอเค ล็อก นี่กึ๊บ อย่างนี้ แล้วก็มันจะมีสัญลักษณ์บอกนะ เป็นชื่อยี่ห้อ ชื่อรุ่นนะครับ แล้วก็นี่หมุนทางนี้ มันจะเป็นละเอียด ถ้าหมุน เดี๋ยวนะ ถ้าหมุนทวนเข็มมันจะเป็นหยาบ ถ้าหมุนตามเข็มจะเป็นละเอียด วิธีการนะครับ ก็คือเราต้องเซตกลับไปที่ละเอียดสุดก่อน ก็คือหมุนตามเข็มนาฬิกาไปก่อน มันจะมี marker สีแดงๆอยู่เดี๋ยวให้ดู นี่ นี่คือสุดแล้วนะครับ เป็นสีแดง ก็คือเริ่มต้นที่ อ่า เหมือน set zero ครับ อันนี้อย่าเพิ่งไปเปิดมันนะ เดี๋ยวใบมีดมันขบกัน หมุนไปก่อน แล้วค่อยกดเปิด ใครอย่าเพิ่ง ใครซื้อมานะครับ เหมือนใบมีดจะเซตไว้ที่จุดสีแดงเนี้ย อย่าเพิ่งไปเผลอกดเปิดนะ เดี๋ยว เดี๋ยวเฟืองมันขบกันแล้วเดี๋ยวมันจะทื่อ ก็นี่นะครับ ตาราง โพยนะครับ ก็บดตั้งแต่เอสเปรสโซ่จนถึง French press เลยนะคือ เอสเปรสโซ่ใช้ หกถึงสิบห้า คลิกนะครับ แล้วก็ ก็ Staresso ที่ผมใช้ก็คงเป็นเอสเปรสโซ่นั่นแหละ แล้วก็จริงๆก็บดได้ทุกอย่างนะเนี่ย เป็น drip ก็ได้ ยี่สิบถึงสามสิบ เดี๋ยวลองบิดให้ดู แล้วเดี๋ยวไปบดให้ดู เมื่อกี้เท่าไหร่นะ หกถึง เดี๋ยวไปชงเอสเปรสโซ่แล้วกัน ดูว่ามันจะบดนานที่ไหนแล้วบดละเอียดสุดอะแต่ถ้าบดไม่ละเอียดมันก็จะคงจะเร็วกว่านะ เดี๋ยวไปเทียบเอาในแล้วกัน คงบดให้ดูแบบเดียว <laughs> ไม่ค่อยมีเม็ดกาแฟช่วงนี้ จน หกถึงสิบห้าคลิกนะครับ ก็วิธีการก็คือหมุนไปเลย หมุนไป เอ่อ เดี๋ยวนะ ทวนเข็ม เออ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เนี่ย เนี่ยคือใช้ได้แล้ว ก็คือเริ่มแต่หกคลิกละเอียดสุด จนถึงสิบห้าคลิก แต่ว่า ไอ้ Staresso อ่ะ มันไม่ได้ใช้ละเอียดมากนะ มันไม่ได้แบบสกัดด้วยแรงดันสูงขนาดนั้นนะ แล้วก็ผมเผื่อไปสัก เมื่อกี้มันเท่าไหร่หกถึงสิบห้าไว้ตรงกลางๆกันสัก เก้าคลิกแล้วกันอ่ะ เจ็ด แปด เก้า โอเคครับ แล้วก็เรียบร้อย ใส่นี้ก็เข้าไป ก็ เดี๋ยวเราไปบดกัน เปิดใส่ตรงนี้นะ โอเคครับ ครับผ่านไปเจ็ดนาทีเกือบๆแปดนาทีเสียงมันเริ่มเหมือนเหมือนหมุนฟรีแล้วเดี๋ยวมันจะหยุดเองนะถ้าเม็ดกาแฟหมด เดี๋ยวคอยดู อ่าเงียบไปแล้วครับ นี่ตักเองใช้เวลาไปประมาณเกือบเกือบ แปดนาทีนะครับโอ้โหเป็นโคตรพ่อโคตรแม่ slow bar <laughs> นี่ ก็จะได้เม็ดกาแฟมาอย่างนี้เลย เปิดออกมา ถ้าได้มันโอ้ยลองหกมันแน่น อืมกลิ่นดีมาก กลิ่นหอมมากหอมฉุยเลยอะ ลองกดลองเคาะๆดูอีกทีนะแล้วกดดูอีกทีก็เพื่อนมีแบบเศษๆหลงเหลืออยู่แบบตามคออะไรเงี้ยเพื่อนยังบดไม่หมด อันนี้หมดละฟรีละนี่เลย โอเคครับ ก็คงจบการรีวิวประมาณนี้ ต้องดูไหมว่ามันจะละเอียดขนาดไหนอะ ประมาณเนี้ย เก้าคลิกนะอันเนี้ย โหมันละเอียดมากเลยนะจะกดออกว่า Staresso กูชิบหายแล้ว แล้วก็ใครซื้อก็อย่างที่บอกครับเครื่องบดกาแฟมัน ได้ใหม่ก็ต้องปรับปรับดูกันไปนะครับว่าคุณใช้เครื่องอะไรคุณใช้เมล็ดอะไรแล้วก็แบบลองปรับปรับดูว่าเออมันเป็น perfect shot หรือเปล่าอะไรเงี้ย อืม ครับก็คง รีวิวประมาณนี้ครับก็ใครสนใจก็ตามไปวาร์ปกันได้นะครับเดี๋ยวทิ้งวาร์ปไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันถ้าไม่ลืมนะ ถ้าลืมก็ทวงด้วย ก็นี่ครับราคามันก็ สูสีกับเครื่องบดมือนะ <laughs> บางบางยี่ห้ออ่ะเออ มันผมมันราคาเต็มมันสองพันสามร้อยมั้งสองพันสามร้อยเก้าสิบหรืออะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าผมไปซื้อตอนแบบสามจุดสามหรือสักอย่างมันจะลดเหลือแบบพันกว่าบาทอ่ะเออ ใครไม่รีบก็รอก็ได้เดี๋ยวมันก็ลดอีกอืม พันกว่าบาทเนี่ยโคตรคุ้มเลย ก็ระหว่างเจ็ดนาทีอาจจะมองเหมือนว่านานนะแต่ระหว่างนั้นก็ไปไปล้างแก้วล้างจานเลยเตรียมน้ำเตรียมนมเลยรอก็ได้นะ เออ โอเคครับก็คงประมาณนี้ ก็สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามชมตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ